การรักษา คือจะกายภาพหรือว่าจะผ่าตัดเนี่ย อันเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งก่อนว่าวินิจฉัยเป็นอะไรใช่ไหมครับ ต้องดูก่อนว่าหนึ่งวินิจฉัยเป็นอะไร แล้วก็ความรุนแรงของโรคเนี่ยขนาดไหน ส่งผลให้มีความพิการในอนาคตหรือไม่ ผมจะบอกว่าหน้าที่ของของของหมอกระดูก หรือว่าหน้าที่ของหมอเนี่ย เพื่อป้องกันความพิการและไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในอนาคต ผมพูดถูกไหมครับเพราะว่า
ใช่ถูกต้อง
บางคนรู้ว่าต้องผ่าตัดแล้ว หมอบอกว่าต้องผ่า ไปหาหมอมาสามคนแล้วครับ บอกว่าต้องผ่าตัด แต่ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง หัวใจตัวเองบอกว่าไม่ต้องผ่าหรอก อันนี้ก็เรียกว่า ฟังแต่ไม่ได้ยินหรือว่าฟังแล้วอาจจะคิดเองเออเองมากไปหน่อยอย่างเงี้ยครับ ผมมองว่า การผ่าตัดเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ มีข้อดีข้อเสีย แนะนำว่าเราก็ต้องคุยกับแพทย์ แต่ถ้าในรายที่มันต้องไม่ต้องผ่าตัดแน่ๆแล้ว อันนี้เราก็ต้องมีการกายภาพที่ถูกต้อง แล้วก็มีการ เขาเรียกว่า step หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วนอยู่ step เดิมซ้ำๆ ไม่งั้นสุดท้ายก็จะไปเล่นไม่ได้เหมือนเดิม หรือเล่นแล้วก็เจ็บเหมือนเดิม อะไรแบบนี้ครับ
ถ้าถามว่าการรักษาเนี่ยถ้าจะแบบต้องผ่าตัดไหมหรือว่าไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับคนไข้เป็นอะไรอย่างที่เอกว่าสมมุติยกตัวอย่างเช่นให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้กระดูกหัก
ครับ
ก็ถึงแม้กระดูกหักนะเนี่ยยังยังยังต้องดูว่าจะรักษาแบบไม่ผ่าตัดคือใส่เฟือกใส่สปรินต์
ครับ
หรือว่ากระดูกหักที่มันเลื่อนเยอะๆอันเนี้ยก็คือต้องผ่า
อืมครับ
แต่ถ้าเราไม่ผ่าสิ่งที่สำคัญคือกระดูกหักสมมุติกระดูกไม่ติด ก็จะเดินไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเรารักษาเลือกไปในทางที่ไม่แบบแบบไม่ผ่าตัด คือข้อของของทางออร์โธปิดิกเนี่ยมันมี option มีทางเลือก เราจะเลือกทางไหนเนี่ยเป้าหมายอันเดียวกัน สมมุติเราเลือกแบบไม่ผ่าตัดก็ต้องใส่เฝือกไปเดือนเดือนครึ่งแล้วแต่กระดูกส่วนที่หัก
ครับ
ส่วนกรณีที่ มีแผลเปิดกระดูกหักอันเนี้ยก็ต้องเข้าไปยึดกระดูกเข้าไปผ่าตัด
ครับ
นะครับ
ไออย่างอย่างเอ็นไขว้หน้านะครับ
ครับ
สมมุตินะครับ จริงๆมันก็ไม่สมมุติครับ ก็เป็นเรื่องที่เจอเรื่อย
อ่า
ๆ หมอยังไม่ผ่าตอนนี้ได้ไหม คือช่วงนี้อันนี้ผมเป็นเอ่อ setting คือเราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่นักกีฬาใช่ไหมครับ
ครับ
คือตรวจแล้วหลวมเดินแล้วเข่าทรุด ผมบอกว่าเออช่วงนี้มันงานมันเยอะมากเลย
โอเค
ไม่ยังไม่ผ่าตอนนี้ได้ไหมหมอ ขอลองไปใช้งานก่อนได้ไหม แล้วก็กายภาพก็ไม่ได้ด้วย อย่างเงี้ยพี่อ้น จะบอกคนไข้คือปกติพี่อ้นบอกยังไงว่าเราจะมี timing ให้ไหมว่าผ่าไม่เกินกี่ปีถึงจะได้ผลดี หรือว่า หรือว่ารอได้เลยพี่ว่างๆก็มาผ่าอย่างเงี้ย
คือคือเราต้องเราบอกพี่บอกคนไข้อย่างนี้ว่าพี่แนะพี่แนะนำในในในอ่าลักษณะของโรคว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้เขาตัดสินใจแล้วแล้วพี่จะบอกว่าคนไข้ที่เป็นเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะเดินมาหาคุณหมอเองว่าเขาอยากผ่าตัด
อ่า
แต่เราจะแนะนำเขาไปไปบอกว่าเอ็นไขว้หน้าไม่มีเนี่ยมันจะเกิดอะไร
ครับ
โดยทั่วไปในประมาณสักสามเดือนหกเดือนเนี่ยอาจจะมีผิวข้อที่สึกได้หรือหรือได้รับบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกได้
อืม อืม
แล้วหมอนรองกระดูกที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันอาจจะไปขัดในข้อเขาจะมาผ่าด้วยมีเขาเรียกนะ
ครับ อย่างอื่นแทน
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 นั้น จริงๆเราแนะนำแล้วก็คุยว่าเขาคาดหวังยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาจะเดินเข้ามาหาเราเองว่าคุณหมอผมจะผ่าตัดเพราะว่าอะไรรบกวนการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเขา
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าส่วนใหญ่คนทั่วไปถ้าไม่มีผลต่อรบกวนการใช้ชีวิตอ่ะส่วนใหญ่ไม่อยากผ่า
ใช่ครับครับ
แล้วจะสังเกตว่าในกรณีที่อายุน้อย active ส่วนใหญ่การรักษาก็จะแนวโน้มจะไปทางผ่าตัดมากกว่า
ผ่าตัดมากกว่า
ครับ